ในช่วงบ่ายนะคะ รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและก็ขอบคุณ พร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ประจำจุดบริการประชาชน ที่จุดให้บริการของหน่วยจิตอาสาภาครัฐ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา และก็จุดตั้งด่านของชุมชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคยโสธร และก็จุดตรวจบริการประชาชน บริเวณหน้าเทศบาลตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ซึ่งก็มีนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสราวุธ ปามวัดนะคะ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นางมายุรี สงวนนาม ประชาสัมพันธ์จังหวัด นางวันชนะ บุญปก ดาโรจน์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมตรวจเยี่ยมนะคะ สำหรับจุดบริการประชาชนที่ตรวจเยี่ยมนะคะ ก็เป็นจุดบริการประชาชน โดยจะให้บริการเติมลมยาง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ รถยนต์ ซึ่งก็มีประชาชนมาใช้บริการวันละประมาณ 20-30 คันต่อมื้อ พร้อมกับบริการตรวจเช็คเรื่องของสภาพเครื่องยนต์ฟรี เครื่องดื่มกาแฟไว้บริการผู้ที่เดินทาง ได้พักได้ดื่มนะคะ เป็นการลดอุบัติเหตุในการเดินทางนำ ซึ่งจุดบริการแต่ละจุดก็จะกำหนดเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนฮอด 6 โมงแลง ตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดวันที่ 2 มกราคม 2567 นะคะ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็บอกว่าจากการตรวจเยี่ยมก็พบว่าปีนี้มีอุบัติเหตุน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าประชาชนก็ให้ความระมัดระวังในการเดินทางหลายขึ้น จากสถิติจังหวัดยโสธรก็มีอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อย และก็ผู้บาดเจ็บบางส่วนเท่านั้น ยังบ่มีผู้เสียชีวิต สิ่งสำคัญค่ะ จังหวัดได้มีการบูรณาการเฮ็ดงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็มีความเข้มแข็งในการดูแลประชาชนในการเดินทาง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินนั่นเองค่ะ